เองลุงหนวด ตอนนี้ผมย้ายที่ทำงานแล้วครับไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรกูเหม็นขี้ตัวเองนี่แหละแต่แม่งก็ยังตามมาป่วนอีกเอ๊ะ
อะอีทำได้อยู่เยอะ เอาเงียบเฉย
อีโพ่ง
มาเล่นกันเถอะ
แม่งไม่ได้มาเล่นแล้วแหละแม่งมาแดกกูชัดๆเอ๊ะเรียนก่อนอ่ะไปผิดอันอันนี้อ่าเป็นที่หมีใจดี
เนอะก็คิดว่าเป็นคนเนอะ
ถามกูกูไม่รู้กูเป็นโรคตาแดงเห็นไหมเนี่ย
งั้นพวกเราไปกันเถอะฉลายโต
นี่มันโง่หรือมันโง่เนี่ยแค่ใส่หัวหมีเฮ้ยร้อนชิบหายร้อนจนอยากจะเต้นจักระตุกมันไปเองเนี่ยเอาทานหมดอีก
ฮัลโหล
อะไรอีกล่ะ
ต้องการทานใช่ไหมครับนี่มีสองก้อนเอามาห้าร้อยบาท
ถามหาพ่อมึงอะ
ก็ผมหาพ่อผมไม่เจอ
เรื่องของมึงสิเอาเสียงอะไรกันเสียงคล้ายๆกับโรงสีข้าวสารเฮ้ย เฮ้ย ไอตัวเดิมนี่หว่าทีนี้ก็ไม่ปวดขี้อะดูหน้าไม่ปวดขี้พี่ก็จะควักไส้ให้ทะลัก <laughs> หวีปากไม่เร็วดิเดี๋ยวก็ขันหนวดเลยท่าไม้ตายของข้า อืมท่าไม้ตาย แม่งตายจริงเลย